และสำหรับคันนี้นะคะ เราจะมาดูความเรียบร้อยก่อนส่งมอบเช้านี้นะคะ เป็นรุ่น New Ativ นะคะ รุ่น Smart สีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ พวงมาลัยเหมือนเดิมนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเบรกมือก็จะยังเป็นเบรกมือ manual อยู่นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ปุ่ม push start นะคะ นี่ค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะเบาะก็จะประมาณนี้นะคะ รุ่น Smart นะคะ นี่ค่ะเบาะหนังสัมผัส ช่องเสียบ USB นะคะ สองช่องด้านหลัง นะคะ ไฟนะคะห้องโดยสาร นะคะ อันนี้ก็จะกว้างมากนะคะ แล้วก็จะมีของแถมกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉินให้กับลูกค้านะคะ ถาดท้ายนะคะ ดูรอบคันกันนะคะ เป็นสีขาว ลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถโตโยต้าป้ายแดงกับ เซลล์โอลีฟ นะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรมาได้ที่ 0986144196 ค่ะ